สมาคมพระกริ่งประเทศไทย นะครับ ชื่อนี้จะอยู่นานเท่านานนะครับ จะมีความเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปนะครับ แล้วก็อยู่คู่ประเทศไทย นะครับ
ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราคิตปันลังเกสีเสปัทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพาพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพลัมมจารีสุปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัตตวะนรพันตัตเทปทาคิเน สาธุ
เดี๋ยวผมก็จะไปหาอาจารย์ที่แฟน
ช่วงนี้มัน